ตัวนี้จะเป็นแอปที่ใช้ติดตามนะครับกับตัว GPS ตัว 3G นะครับ Yi Tracker นะครับ ก็จะมีการล็อกอินผ่าน IMEI ผ่าน Username นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปหลายเครื่องนะครับ ก็จะสร้าง Username ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อล็อกอิน ดูทีละหลายเครื่องนะครับ พร้อมๆกัน สำหรับท่านที่ซื้อไปเครื่องเดียวก็ใช้เป็นการล็อกอินผ่าน IMEI นะครับ โอเค ตรงมุมขวาบนนะครับ ก็จะเป็นการ เลือกแผนที่นะครับ แผนที่ของ GPS นะครับ เมื่อเข้าไปด้านในแล้วนะครับ ว่าเราจะใช้แผนที่ของอะไรครับ เบื้องต้นให้เราใช้เป็นของ Google นะครับ แล้วก็ใส่เป็นIMEI เครื่องไปนะครับ แล้วก็ตรง Remember นะครับ ก็ติ๊กไว้ด้วยนะครับ รหัสผ่านก็เป็นรหัสผ่าน default นะครับ 123456 นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเค ก็เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วก็จะเจอตำแหน่งของ GPS เลยนะครับ เป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับ ลูกศรสามเหลี่ยมนะครับ มีวงกลมล้อมรอบนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกตรง แถบสี เทาๆดำๆนี้นะครับ พวก เขาเรียกว่าเลขเครื่อง พวกชื่อเครื่องเลขเครื่องนะครับ พวกแบตเตอรี่วันที่วันเวลานะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่นะครับ address พวกซอยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแจ้งขึ้นตาม ตัว แผนที่นะครับ ถ้าในแผนที่มีชื่อบอกก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ใช้สลับแผนที่รูปภาพกับแผนที่ถนนนะครับ เหมือนเดิมกับตัวแอปเดิมตัว 2G นะครับ แล้วก็ตัว ขวามือล่างนะครับ ลูกศรก็เป็นตัวนำทาง สำหรับนำทางไปหาตำแหน่งของ GPS นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ จากตำแหน่งเรา แล้วก็ตัวมุมซ้ายล่างนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวเดิม ตัว 2G นะครับ ตรงจุดจุดจุดด้านบนนะครับ ก็เป็นตำแหน่งของ GPS นะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างเป็นตำแหน่งของเรานะครับ ส่วนตัว ด้านล่างสุดนะครับ ตรงมุมซ้ายล่างนะครับ เป็นเรียกอะไรเป็นตัวโยงตำแหน่งระหว่างเครื่อง มือถือกับตัว GPS นะครับ ว่ามีระยะห่างเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ตัวนี้เวลาจะดูย้อนหลังนะครับ ให้เรา แตะที่ตำแหน่ง GPS นะครับ จะขึ้น แถบสี เทาๆตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราคลิกตรง to load more นะครับ มันจะขึ้นตรงมันจะขึ้นแถบขึ้นมาเพิ่มนะครับ โดยบอกรายละเอียดชื่อของเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ history นะครับ ตรงดูย้อนหลังนะครับ เป็น history นะครับ ลองกด more ดูนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดอื่นๆนะครับ เป็น report เป็น product ไปก็ตรง device ดูตรง device หน่อย ตรง device ก็สามารถเปลี่ยน ชื่อ เครื่องได้นะครับ ตรงนี้ ก็ใส่พวกเบอร์ซิมเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใส่ได้ คล้ายๆกับตัว 2G นะครับ โอเค มาดูตรง report ใหม่ตรง history ใหม่นะครับ ตรงนี้สำหรับดูย้อนหลังนะครับ การดูย้อนหลัง ตรงดูย้อนหลังเนี่ย ดูเมนูด้านล่างก่อนนะครับ ตรงแถบด้านล่างเนี่ยเป็นความเร็วในการเล่น ในการวิ่งของ การเล่นนะครับ ตรงปุ่ม play เนี่ยทางซ้ายมือล่างเนี่ยครับ แล้วก็ตรงแถบช่องด้านบนตรงเนี้ยที่ผมเลื่อนเนี่ยครับ ก็เป็น ระยะเวลาของตำแหน่งนะครับเดี๋ยวลอง play ให้ดูนะครับ เมื่อเรากด play นะครับ ตำแหน่ง GPS ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆตามเวลาของ การวิ่งของรถหรือว่าการเคลื่อนที่ของตัว GPS นั่นเองนะครับ ถ้าเลื่อนตัวเวลาด้านล่างลงก็จะช้าลงนะครับ ถ้าเลื่อน ไปทางขวาก็จะเร็วขึ้นนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงแถบตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดของ วันเวลาด้วยนะครับ ความเร็ว ตรงมุม ขวาบนก็เหมือนเดิมนะครับ สลับ แผนที่ภาพกับแผนที่ถนนนะครับ แล้วก็ตัวนี้การเลือกวันที่จะค่อนข้างง่ายกว่าตัว 2G นะครับ 2G ที่ใช้ของGPS 1 นะครับ แอปของ GPS 1 ตัวนี้ถ้าเราเลื่อนวันที่ไปข้างหลังนะครับ ก็สามารถเลือกตรงมุมซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เลื่อนวันที่ได้เลยนะครับ ไปข้างหน้าก็เลื่อนทางขวานะครับ อีกอย่างนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปเลือกเป็นปฏิทินนะครับ เป็นวันที่เลยนะครับ ก็เข้าไปตรงกลางเลยนะครับ select เขาก็จะขึ้นมาให้เลือกเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เลือกเป็นวันที่ได้เลยนะครับ มันจะสะดวกกว่าตัวแอปของ GPS 1 ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เลื่อนดูอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกกว่า ดูตรงไหนขวามือบนนะครับ ตรงนี้เป็น Message นะครับสำหรับแจ้งเตือน Message Control นะครับ แล้วก็ซ้ายมือบนนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็มีตัวสกรีนต่างๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนรูปภาพอะไรเฉยๆนะครับ เปลี่ยน password ตัวนี้การแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้การตั้งค่าแจ้งเตือน แล้วก็ logout ก็จะอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็กด confirm ก็จะ logout ไปดูข้างในไหม มีอะไรบ้าง ปุ่มบวกลบก็เป็นการ zoom in zoom out ไปนะครับ ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่คล้ายๆ มันจะคล้ายๆตัว 2G คล้ายๆกันนะครับ โอเค ลอง logout นะครับ กดปุ่ม logout นะครับ แล้วก็เลือก confirm นะครับ ก็จะ logout ออกมาหน้า login ตัวเดิมนะครับของแอป Yi Tracker นะครับ โอเคครับสำหรับตัว 3G ก็ตัวแอปก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าก็จะคล้ายๆกับตัว 2G